ครับนะครับมขึ้นมหกเป็นโควต้านิดนึง
ไอ้เต้าหู้
คำคมไอ้
เออ
ภาคผู้เยาว์ติดคุกหมดภาคผู้เยาว์ขึ้นมหก
อะ ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่รับอุปถัมภ์เฉยๆไม่ใช่อะไรเลย เออ
คำคมคำคม
รับอุปถัมภ์เฉยๆ
ปกติเป็นคนยิ้มยากแต่เทสเกมมากๆก็ยิ้มให้
โนโลกรัฐศาสตร์มอเกษตรมีโควต้าเกย์ให้แล้วเดี๋ยวพี่จัดการให้ยื่น port มาเลยแล้วเดี๋ยวพี่จัดการให้
ฮัลโหลฮัลโหล
พี่มีโควต้าเกย์ให้แล้วลูก
นาโนครับอ่าว่าที่นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
มันจะฮามากถ้าเป็นว่าที่ร้อยตรีนะ
เกิดเป็นเกย์อย่าหยุดรวยเพราะอยากได้เกย์หน้าหมวยต้องใช้เงินครับ
ยังไง เออ เออ หนูต้องรวยให้พอนะลูก เออครับ